อ้าว
เอาเรียบร้อย
ไปต้องหาชุดแล้วแหละระวังกันด้วยนะเหลือชีวิตเดียวนะโอ้ยบอกใครวะเนี่ยบอกตัวเองเลยชิบหายละ เน็ตหลุด แม่งเลยเอ้าถึงอีกเอาละขาห้ามวิ่งตรงวิ่งด้านข้างเอ้าวิ่งด้านข้างทำไมกูโดนวะ <laughs> เดี๋ยวกูโดนทุกดอกเลย <laughs> มันต้องมีอะไรผิดพลาดกันคน คือวิ่งจะไอ้ได้เจมเว้ยอย่างน้อยก็ได้เจม <laughs> นี่มันขายแบบน่าจะ drop ยากนะมันมีชิ้นเดียว วันนี้ตึงสินะแหมต้อง buff เฮ้ย กำลังพูดทำไมมันโผล่มาเนี่ยคูณ2ด้วยโอเคน่าจะเกินแล้วล่ะ ลืมนับเนื้อว่ามันครบไหม ขาดชิ้นนึง เอาละเราจบสิ้นกับลิงตัวนี้ละเราจะไม่เจอมันอีกแล้วเราได้ชุดมันละ ตังค์ไม่พอ ขายไข่ไป1ก้อน ในที่สุด แล้วก็ครบเซต